ขอธรรมสวัสดีกับนักเรียนทุกคน วันนี้พุทธประวัติตอนที่หนึ่ง กำเนิดเจ้าชายสิทธัตถะมีพระราชบิดาชื่อว่าพระเจ้าสุทโธทนะ พระราชมารดาชื่อว่าพระนางสิริมหามายา พระนางสิริมหามายาได้ประสูติพระโอรส ที่บริเวณใต้ต้นสระณลุมพินีวัน ตรงกับวันศุกร์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปีจอก่อนพุทธศักราชแปดสิบ เมื่อประสูติได้สามวัน มีอสิตดาบส หรือการะเทวินดาบสเข้าเยี่ยม ทำนายพระลักษณะกุมาร ว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกของโลก เมื่อ พระกุมารได้อายุห้าวัน พระราชบิดาได้ประชุมพระประยูรญาติ และเชิญพราหมณ์หนึ่งร้อยแปดคนทำพิธีขนานพระนามว่าสิทธัตถะ แปลว่าผู้สำเร็จสมความ ปรารถนา เมื่อพราหมณ์ร้อยแปดคน ได้ถูกคัดเลือกเหลือ แปดคน ในจำนวนแปดคนนั้นเจ็ดคน ตรวจดูลักษณะกุมารแล้วก็ทำนายเป็นสองประการคือหนึ่งถ้าเป็น ได้ครองฆราวาสจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิสองถ้า เสด็จออกผนวชจะได้เป็นศาสดาเอกของโลก ฝ่ายพราหมณ์คนที่แปดชื่อว่าโกณฑัญญพราหมณ์ได้ทำนายว่าพระกุมาร จะออกผนวชและเป็นศาสดาเอกของโลกแน่นอน ต่อมาเมื่อพระกุมารอายุได้เจ็ดวัน พระมารดาก็สิ้นพระชนม์ ต่อมาเมื่อพระกุมารมีอายุแปดพรรษา ได้ทรงศึกษาในสำนัก ครูวิศวามิตร เพื่อ เรียน ศิลปศาสตร์สิบแปดประการมีขี่ม้ายิงธนูเป็นต้น และเมื่อพระองค์อายุได้สิบหกปี ทรงอภิเษกสมรสกับพระนางพิมพาหรือพระนางยโสธรา จนกระทั่งมีอายุได้ยี่สิบเก้าปีมีพระโอรสหนึ่งพระองค์ชื่อว่าลาหุน ต่อมา หลังจาก อภิเษกแล้วก็ได้เสด็จออก ชมพระนครได้เห็นเทวทูตทั้งสี่คนแก่คนเจ็บ คนตายและบรรพชิต หลังจากที่ได้ทรงเสด็จไปชมพระนครเห็น เทวทูตทั้งสี่แล้ว ทรงก็มีความดำริคิดออกผนวด เมื่อ อายุ ยี่สิบเก้า พรรษา ใช้ม้าชื่อว่ากันทกะ มีนายชนะเป็นผู้ขับขี่ไปส่ง เมื่อถึงสถานที่ริมฝั่งแม่น้ำอโนมา ทรงใช้พระขรรค์ตัด เมาลี ก็คือใช้พระขรรค์ตัดผมนั่นเอง ต่อมาหลังจากบวชแล้วก็ได้ไปศึกษาในสำนักของ อาราลดาบสการามโคตและอุทกดาบสรามบุตร หลังจากหลีกออกจาก ดาบสทั้งสองก็ได้มาบำเพ็ญทุกขกิริยาด้วยการทรมานพระวรกายให้ลำบาก เช่นใช้ ฟันกดฟันลิ้นกดตารุเป็นต้น เสร็จแล้ว เมื่อเห็นไม่เป็นประโยชน์จึงหวนกลับมาเสวย พระกยาหารและได้รับข้าวจาก นางสุชาดาเรียกว่าข้าวมุทุปายาต ภายหลังจากอธิษฐานถาดเสร็จเรียบร้อยแล้วทรงไปประพฤติปฏิบัติที่ต้นศรีมหาโพธิ์ทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิ่งที่ทรงตรัสรู้นั้นก็เรียกว่าอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค และก็ทรงนำธรรมนั้นไปประกาศ แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เป็นกันแรกวันนี้คงจบไว้แต่เพียงเท่านี้